เบื่อมากๆแล้วนะครับกับรองเท้ากระแสหลักกระแสรองกระแสสองกระแสสามไม่เอาแล้วนะครับอยากได้รองเท้าทางเลือกเฟี้ยวๆราคาจับต้องได้นะครับและที่สำคัญนะใส่ไปไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับมาดูรีวิวในวันนี้กันนะครับกับตัวนี้เลย STARWALK Soldier Hemp สี่สองศูนย์ นะครับ What's up นี่ฮาวสวัสดีครับเป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมจะมารีวิวรองเท้าที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับก็คือแบรนด์นี้เลยนะครับ STARWALK นั่นเองนะครับนี่ STARWALK รองเท้านะครับหน้าตาคล้ายๆกับรุ่น Air Force One นั่นเองนะครับตัวนี้คือแบรนด์ bootleg จากประเทศอเมริกานะครับประวัติคร่าวๆเลยนะครับคือก่อตั้งโดยสองคนนะครับเกฟแล้วก็โฮยี่นะครับผมที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับด้วยความชื่นชอบของเขานะครับที่ชอบตัวรองเท้า Air Force One เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็โตมากับ Bape Star แล้วก็ได้เห็นการทำแบรนด์ bootleg มากมายในยุคนั้นครับแล้วก็รองเท้าอีกตัวหนึ่งที่เขาชื่นชอบก็คือ Revenge Storm นั่นเองนะครับเขาก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ STARWALK นั่นเองนะครับไอ้น้องดาวหางนะครับนี่โลโก้ของมันนะครับจะเป็นรูปดาวแบบนี้หลายแฉกเลยกี่แฉกไปนับเอาเองนะครับแบรนด์ STARWALK นะครับทำตลาดได้ดีมากๆนะครับในจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับบางรุ่นนี่มี resale ด้วยนะครับผมเป็นหมื่นๆเลยนะครับจน Outcast Store นะครับเห็นโอกาสของแบรนด์นี้นะครับเลยนำเข้ามาจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับที่ Outcast Store นะครับสามารถไปดูของจริงนะครับ STARWALK ที่สาขาสยาม Discovery แล้วก็ Comma and Central World นะครับไปจับดูตัวจริงเลยนะครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและตัวที่ทุกคนเห็นผมถืออยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษนะครับวางขายวันกัญชาโลกนะครับสี่สองศูนย์นั่นเองนะครับวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับราคาของมันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก่อนที่จะไปดูกันที่ตัวรองเท้านะครับมาดูกันที่ตัวกล่องก่อนนะครับคู่นี้ตัวนี้คือ STARWALK คู่แรกของผมนะครับผมก็จะพูดถึงความประทับใจของกล่องนะครับกล่องเขาแน่นหนามากๆนะครับเออแล้วก็เป็นทรงลิ้นชักแบบนี้ มีโลโก้ STARWALK ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดแล้วก็รุ่น Soldier ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับด้านหลังไม่มีอะไรนะฮะ คือความประทับใจแรกเนี่ยเขาแพ็ครองเท้าได้แน่นหนามากๆนะไม่รู้จะห่ออะไรหลายชั้นนะครับรองเท้าทุกคู่นะครับมีการห่อกระดาษบางๆนะครับเพื่อกันแบบการเสียดสีกันในกล่องนะครับแล้วก็มีถุงผ้าแถมอีกนะครับสีขาวแบบนี้นะครับไว้เก็บรองเท้าไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ STARWALK เนาะถูกด้านหรือเปล่าแบบนี้นะครับเออ เจ๋งมากๆในรองเท้าแบรนด์เนมนะครับ แล้วก็ในกล่องนะไม่มีเชือกแถมนะ เออไม่รู้ว่าเป็นเพราะเป็นเฉพาะรุ่นนี้หรือว่าทุกรุ่นนะครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ตัวรองเท้านะครับผมหยิบขึ้นมาเนี่ย first touch ของมันเนี่ย คือมันก็เป็นรองเท้าทรง Air Force One นั่นเองนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยวัสดุที่ให้มามันไม่ใช่หนังนะครับ มันเป็นผ้าถักนะครับ มีลวดลายแบบนี้สีครีมนะครับ ก็เลยอาจจะเทียบคุณภาพหนังกับรุ่น Air Force One หรือแบรนด์อื่นๆ ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยนะครับผมอ่าฮะส่วนคุณภาพของมันนะครับ การตัดเย็บการติดกาว ผมบอกเลยว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ ไม่มีคราบกาวอะไรเลย แล้วก็การตัดเย็บดูเรียบร้อยนะครับ ไม่มีชิ้นด้ายหรืออะไรที่มันผิดรูปหรือมีตำหนินะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ประกอบได้ดีมากๆนะครับ ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มาเริ่มดูรีวิวเจาะลึกกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ upper ของมันเนี่ยมีสีเขียวสีครีมนะครับ ประมาณนี้สีหลักๆเนาะเออสายเขียวก็ต้องดีไซน์มีสีเขียวให้เยอะหน่อยนะครับ ส่วนสีครีมตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการเลียนแบบเขาเรียกอะไรกระดาษโลนะฮะอันนี้คลิปนี้อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โทษทีนะฮะคืออาจจะเป็นเลียนแบบพวกกระดาษโลนะครับ สีครีมครีมเนาะส่วนสีเขียวก็นั่นแหละฮะสายเขียวนะครับ กัญชาของเรานะครับ นี่ด้านในเป็นแบบนี้ Toe box ก็เป็น one color นะครับ สีครีมแบบนี้หมดเลยนะ ด้านข้างก็เช่นกันนะครับ สีครีมยากยาวมาถึงด้านหลังตรงนี้เนาะโอเค ด้านข้างนะครับ side panel ของเขาเนี่ยโลโก้ Star Walk นะครับไอ้ดาวหางนะครับก็เป็นดาวนะครับ แล้วก็เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ชี้ไปด้านหลังแบบนี้เนาะสองด้านนะครับ วัสดุตรงนี้นะครับเป็นหนังกลับนุ่มๆเลยนะครับ สวยมากๆแล้วก็ ดีมากๆนะครับ จับแล้วแบบว่าโอ้โห เนียนนุ่มมากๆนะฮะหนังกลับนูบักตรงนี้เนี่ยก็ลากมาถึงด้านหลังนะ back tab ก็เป็นสีเขียว แล้วก็มีการปักด้ายนะครับ Star Walk เข้าไปนะครับ สีเงินเงินครีมครีมเนาะแล้วก็มีแถบตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ โอเค โอ้หนังดีมากๆเลยอะ่ะเอออยากจะให้ทุกคนได้ไปจับกันนะครับ มาดูในเชือกรองเท้ากันบ้างนะครับเชือกรองเท้าเนี่ยเขาไม่ได้ให้เป็นเชือกธรรมดานะครับเขาให้เป็นเชือกที่เป็นสายถักแล้วก็เป็นแบบว่ากลมๆคล้ายๆกับเส้นสปาเกตตี้เส้นพาสต้าเกลียวฮะเออเจ๋งฮะเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะครับเชือกรองเท้ารุ่น สี่สองศูนย์ บน Star Walk ตัวนี้นะครับ มาดูต่อกันที่ลิ้นนะครับ ลิ้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นสีครีมนะครับ เป็นผ้าถักเนาะแต่ตัวนี้นะครับพิเศษหน่อยนะครับ ลิ้นเขาบวมนะเออด้านในเป็นสีเขียวแบบนี้ครับเขียวขี้ม้าเนาะลิ้นบวมเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีซ่อนซิปนะครับไว้เก็บของลับตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับเห็นซิปไหมเออสามารถเปิดได้นะครับ เอาไปซ่อนแบบซ่อนเงินนะครับ หรือว่าซ่อนของลับสายเขียวอะไรเงี้ยเออแล้วลึกมากๆนะครับ ลึกแบบความยาวนี่คือลึกไปถึงหน้าเท้าของเราเลยอะเท่ากับความยาวของลิ้นเลยนะครับ แล้วก็ซิปก็ดีครับลื่นนะครับ นี่เป็นซิปซ่อนที่ดีมากๆนะผมว่าโคตรเจ๋งเลยนะครับหนานุ่มนะครับแบบนี้หนามากๆ คล้ายๆกับลิ้น เอส บี นะครับผมด้านหน้ามี Nubuck นะครับหนังกลับนะครับปั๊ม Star Walk ครับเนียนๆมินิมอลตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีไอสาย tag สีขาวแบบนี้เนี่ยเป็นพลาสติกอะรูปโลโก้ Star Walk เนี่ยเกะกะอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้คือจะเป็นแบบนี้ทุกคู่ที่ซื้อมานะครับ เขาจะร้อยตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อเช็คว่ามันเป็นของแท้ของปลอมหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดตรงนี้เนี่ยผมลองสแกนแล้ว ก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Star Walk นะครับ เออ ตรงนี้ก็ต้องตัดออกนะ เวลาใส่จะได้ไม่รู้สึกรำคาญนะครับ โอเค ส่วน insole นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น insole ที่ประทับใจนะครับ ตอนแรกผมก็ลองใส่ on feet ก่อนจะถ่ายนะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมรองเท้ารุ่นนี้ใส่แล้วพื้นมันนุ่มจังอะมันไม่เหมือน Air Force One ที่เราเคยใส่กันเลยแบบพื้นแข็งๆ ผมดึง insole ออกมา โอ้โห รู้เรื่อง ผมพูดไม่ถูกอะอยากให้ทุกคนดูเองมันหนามาก โอ้โหสามเซนได้มั้งสองสามเซนน่ะ เออ มันหนามากๆ ผมก็ว่าแล้วว่าทำไมใส่แล้วมันแบบกระชับกระชับนุ่มๆนะครับ เออไอ้นี่คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบเขาคงแบบว่าแก้ไข pain point ของ Air Force One ที่แบบว่า insole ให้มาบางไปแล้วมันก็เดินไปนานๆก็รู้สึกปวดปวดตีนนั่นเองนะครับ อ่ะ size tag ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นแบบตัวใหญ่ๆนะครับ ยี่สิบแปด เซน สิบ ยู เอส นะครับ Upper น่าจะไม่มีอะไรตกหล่นไปแล้วมา มาเริ่มดูตัว midsole กันบ้างนะ midsole ที่เห็นเป็นขอบสีน้ำตาลเนี่ยก็เป็นพื้นกำนะครับ เป็นยางธรรมชาตินะครับ เดินด้ายสีน้ำตาลเหมือนกันเช่นกันนะครับ มันเลยดูเนียนๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งตลกดีก็คือปกติ Air Force One จะเขียนว่า Air ใช่ ตัวนี้เขียนว่า Star นะครับเออแล้วก็ขีดนะครับ ย้ายไปขีดไปด้านหน้าถึงหน้าเท้านี้ ปกติ Air Force One จะขีดด้านหลังนี้นะนี่ย้ายขีดแล้วขีดไปด้านหน้าครับ นี่ลิขสิทธิ์ครับ โคตร bootleg เลยชอบมากๆนะครับ ด้านนี้ก็ขีดไปด้านหน้าแบบนี้ครับผม สุดท้ายนะครับมาดูกันที่ตัว outsole ครับ outsole ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เออสวยสวยดีนะ ผมชอบนะ ก็คือเอาง่ายคือ ดี เอ็น เอ มันก็คือ Air Force One นั่นแหละ แต่เปลี่ยนตัวกลมๆธรรมดาเนี่ยเออเปลี่ยนเป็นรูปโลโก้ดาว Star Walk นะครับ มี สอง จุด Pivot Point ด้านหน้า แล้วก็หลังเท้าอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่า Star Walk นะครับ อ่า ใช่ครับ เขียวนี้จะเขียวอ่อนกว่าบนตัวรองเท้านะ เพราะว่ามันเป็นยางเนาะ ยางมันสี matte อะเออ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือภาพรวมนะครับของ Star Walk Soldier นะครับ รุ่น Hemp สี่สองศูนย์ นั่นเอง หลังจากที่ผมได้ on feet ลองใส่คู่นี้แล้วนะครับ StarWalk Soldier เนี่ย ตัวนี้เนี่ยผมเลือกที่ไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ เป็นไซส์เดียวกับที่ผมเลือกใส่ Air Force One Nike นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะว่ารุ่นพิเศษตัวนี้เนี่ยที่ทำลิ้นบวมออกมาเนี่ย เวลาผมใส่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันกระชับบริเวณบนเท้านิดนึงนะครับ รู้สึกอึดอัดนิดนึงครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น StarWalk ทั่วไปเนี่ยผมว่าตรงไซส์ run กับไซส์ที่เราใส่ Nike Air Force One ได้เลยนะครับทรงมันคล้ายกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันมีความสั้นกว่านิดนึงนะครับ บริเวณหน้าเท้าตรงนี้อาจจะสั้นกว่า Air Force One นิดนึงเนาะอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนแล้วแหละว่าปกติทุกคนใส่ Air Force One รุ่นไหนผมว่าเกาะกับตรงนั้นได้ แต่ถ้า จะเอาซื้อรุ่นนี้จริงๆอ่ะไอสี่สองศูนย์เนี่ยที่เป็นลิ้นบวมผมว่าถ้าเกิดบวก ศูนย์จุดห้า ไซส์ก็ได้นะครับ ไม่ไม่ติด ย้ำกันอีกทีนะใครที่สนใจรองเท้า StarWalk นะครับสามารถไปดูของจริงนะครับได้ที่ร้าน Outcast นะครับสยาม Discovery Central World นะครับโซน Comma Air นะครับไปดูแล้วก็ไปลองใส่กันก่อนได้นะครับ ตัวนี้นะครับวางจำหน่ายนะครับ สี่สองศูนย์ วันที่ ยี่สิบ เดือน สี่ วันนี้แหละมั้งที่ผมลงคลิปอ่ะเออนั่นแหละครับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครที่เป็นสายเขียวหรือว่าชื่นชอบคอนเซปต์แบบนี้รองเท้าแบบนี้นะครับไปตำกันได้เลยนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับปีนี้นะใครที่แบบรู้สึกว่าอยากจะหนีกระแสหลักอยากจะหนีกระแสรองนะครับแล้วก็หาตัวเลือกเฟี้ยวๆราคาจับต้องได้นะครับผมว่าลองดูแบรนด์นี้ฝากแบรนด์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ StarWalk ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปตามเองนะครับสัก สองสาม คู่นะครับสีขาวล้วนสีดำล้วนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันเฟี้ยวดีอ่ะเออมันไม่เหมือนคนอื่นดีนะครับก็ผมไปฟังสัมภาษณ์พี่ฉินในรายการอ่า Sneaker On Site Podcast นะครับเขาบอกถ้าเกิดมีเงิน หกพัน บาทเนี่ยเอาเงิน หกพัน บาทเนี่ยไปซื้อรองเท้ารุ่นดังๆเนี่ยที่คนแบบว่าใส่กันซ้ำกันร้อยคนหรือว่าคุณจะเอาเงิน หกพัน บาทเนี่ยใส่รองเท้ารุ่นที่ไม่มีคนรู้จักและก็ไม่มีใครเหมือนนะครับเพื่อนๆเลือกทางไหนนะครับลองคอมเมนต์บอกกันทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ติดตามช่องของ KER WU ด้วยนะครับเดินทางไป หนึ่งแสน sub พร้อมกันนะครับไม่รู้จะแสนวันไหนนะครับก็เอาเป็นว่าปีนี้แหละจะ หนึ่งแสน sub จะเอาโล่เงินมาแขวนห้องนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับรบกวนทีนะครับ subscribe ผมทีนะครับเดินไป หนึ่งแสน sub ด้วยกันนะครับ thank you ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ Peace out.